เดี๋ยวพี่พี่จุ๋มแกมาถ่ายรูปแล้วด้วยพี่
กดยัง มีเข้ามาดูยัง
โอเคโอเค รถพร้อมเนาะครับ ฮะ กดยังนะครับผมนะโอเคครับวันนี้นะครับก็สวัสดีลูกค้านะครับวันนี้ก็มาจัดให้นะครับกับกระบะสี่ประตูดาวเริ่มต้นห้าบาทผ่อน
สวัสดีค่ะ ห้าพันกว่าบาทค่ะ
ยาวนะครับก่อนห้าร้อยคนแรกเท่านั้นใครอยากได้เงื่อนไขนี้ให้กดเลขห้าแชร์
ห้ากลุ่มหัวใจรัวๆมาเลยนะคะ
เข้ามานะครับนะรีบกดเลขห้าเข้ามานะพี่ก่อนห้าร้อยคนดูเท่านั้นนะครับวันนี้ผมก็จะเอากระบะสี่ประตูยกสูงมาให้ด้วยนะบอกเลยว่าคันนี้โคตรสุดครับพี่ใครที่กำลังมองหาแบบเฮ้ย แบบเพราะผมคนหนึ่งนะที่แบบว่าตอนนี้เอาถามตรงๆเนาะกระบะเงี้ยนะครับใครใครก็อยากได้ออโต้นะถ้าในความรู้สึกผมนะแต่เนื่องจากว่าราคามันแรงนะครับราคาป้ายแดงมันแรงนะจ๊ะดาวสองแสนผ่อนประมาณ โอ้เป็นหมื่นอ่ะนะครับวันนี้น้องก็เลยแบบเฮ้ยเอากระบะเกียร์ออโต้มาให้กับลูกค้าผมกันนะครับสำหรับคันนี้บอกเลยว่าราคาพิเศษมากนะพี่แต่ผมดูราคาให้นะครับผมนะ แล้วก็แต่ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับก็เหมือนที่บอกเลยดาวเริ่มต้นห้าบาทผ่อน
ห้าพันกว่าบาทค่ะ
ด่วนนะผมบอกเลยใช้คำว่าด่วนนะครับต้องด่วนเลยนะเฮ้ยราคาโคตรได้
มาไวไปไวมากค่ะ
ราคาได้มากเลย นะผมนะ มันปึ๊บเดี๋ยวผมคำนวณให้ว่าเท่าไหร่ โอ้โห กระบะสี่ประตูออโต้ย้ำนะครับนะดาวแค่เจ็ดบาทผ่อน
เจ็ดพันกว่าบาทค่ะ
ป้ายแดงพี่กำเงินไปสองแสนนะผ่อนเป็นหมื่นนะแต่วันนี้น้องจัดให้นะครับดาวเจ็ดบาทผ่อนเท่าไหร่นะ
เจ็ดพันกว่าบาทเท่านั้นค่ะ
คิดดูเอาครับและถ้าพี่เอาสองแสนมาดาวกับผมนะครับงวดมันก็จะเหลือประมาณ สี่พัน กว่าบาทตลอดสัญญา นึกว่าผ่อนมอไซค์ นะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวรอคนเข้ามา รอเลยครับพี่รอเลยย้ำนะใครอยากเอางี้ดีกว่าให้เลือกแล้วกันถ้าเป็นกระบะสี่ประตูยกสูงธรรมดาให้ดาวห้าบาทผ่อน
ห้าพันกว่าบาทค่ะ
อันนี้กดเลขห้าแชร์ห้ากลุ่มจะรัวๆเข้ามานะครับส่วนถ้าอยากได้แบบยกสูงแล้วเกียร์ออโต้ด้วยนะครับนะเกียร์ออโต้ขึ้นชื่อว่าออโต้เนี่ยต้องเป็นตัวท็อปอยู่แล้วนะครับผมมีอีกคันนึงแบบขับสี่ด้วยดาวเจ็ดบาทผ่อน
เจ็ดพันกว่าบาทค่ะ
ผมบอกนะยิ่งตัวขับสี่ป้ายแดงเป็นล้านนะพี่แล้วเราอยู่ที่สาขาสองนะครับตอนนี้นะครับ ซี อาร์ วี สีดำหมดเกลี้ยงนะครับตอนนี้เหลือสีขาวใครที่แบบว่าเฮ้ยอยากได้รถอเนกประสงค์ที่มันมันเดินทางไกลก็ได้เครื่อง สองพัน ใช่ไหมแล้วเก็บของได้เยอะนะครับนะวิ่งในเมืองก็สบายทำไม ใช่ไหมจากดำเป็นทุนอยู่แล้วก็ดำไปใหญ่เลยนะครับผมนะก็เดี๋ยวจัดให้นะครับกับ ซี อาร์ วี สีขาวอยู่สาขานี้มีคันหนึ่งนะพี่เดี๋ยววันนี้
สวัสดีร้อยสี่สิบคนดูด้วยนะคะร้อยสี่สิบคนดูแล้ว
ฮะ สวัสดีครับหนึ่งร้อยสี่สิบคนดูนะครับเดี๋ยวรอไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมนะแล้วล่าสุดนะครับมีคนมาเอาแล้ว X X นี่เลยครับ Xpander นะครับผมนะปีสองพันยี่สิบเอ็ดครับโคตรสวยพี่ ไม่หลักหมื่นนะ โคตรได้คันนี้นะครับป้ายแดงอยู่มันเกือบแปดแสนนะผมขายพี่เขาไปสี่แสนกว่าบาทเอง เนี่ยคิดดูว่าคุ้มค่าขนาดไหนรถยังไม่ถึงปีประหยัดไปสี่แสนกว่าพี่ถ้าใครอยากได้รีบเข้ามาครับอ่ะ
มีแจ๊สผ่อนห้าหกพันไหมคะพี่ป๊อป
แจ๊สผ่อนห้าหกพันนะครับสำหรับ Honda Jazz ผ่อน หกพัน กว่าบาทเหรอ เหมือนเหมือนมีนะเดี๋ยวผมดูให้นะครับสำหรับ Honda Jazz ใช่ไหม เดี๋ยวผมดูให้นะครับผมนะ เป็นพวกอันนี้ได้ไหมยาริสได้ไหมยาริสมีสีแดงป่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนะวันนี้ตอนนี้ผมสั่งยาริสเข้ามาเยอะมากนะครับมีทั้งสีขาวแล้วก็สีแดงแล้วก็สีเทาที่เป็นตัว เอ ที หน้าใหม่นะใครที่กำลังมองหายาริสอยู่เนี่ยผมบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มไปกันละนะอันนี้ mg ซี เอ็กซ์ สาม โอ้โหคือรถตรงนี้หายไปไหนหมด
โอ
ปกติตรง้นี้มันจะเยอะนะ
เอาไปทำหรือเปล่าคะ
นะครับสงสัยเอาไปสาขานู้นหมดนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวรอคนเข้ามาสักครู่เดียวครับพี่จะได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับผมนะ นั่นไงโอ้โหสีดำของกัสนี่ไงครับ สี่ประตู เคสนี้นะผมบอกเลยว่าโอ้โหอันนี้คือรถอันนี้คือรถทีมงานเราเตรียมปล่อยทั้งหมดเลยรู้ไหม
โอ้โห
เป็นไง นะครับบอกแต่ละคันนี้บอกเลยไม่ธรรมดานะอ่ะเดี๋ยวผมไปดูด้านซ้ายก่อนครับ Ford Ranger สี่ประตูนะครับตัวนี้มีแต่คนบอกอุ้ยถ้าดาวเป็นแสนนะไปออกป้ายแดงดีกว่าลูกค้าดาวสองแสนครับเป็นไง เหมือนที่บอกนะป้ายแดงคันนี้กำเงินไปสองแสนผ่อนเป็นหมื่นถูกไหม แต่ของผมครับกำเงินมาแค่สองบาทงวดหมื่นหนึ่งนี่แหละนะแต่ถ้าลูกค้ากำมาสองแสนงวดน่าจะอยู่ที่ประมาณเดี๋ยวนึงก่อน หกเหลือสี่น่าจะประมาณเจ็ดพันกว่าบาทนะ กำเงินมาสองหมื่นเหลือเจ็ดพันกว่าบาทเอ้ยสองแสนเหลือเจ็ดพันกว่าบาทพี่รถปีใหม่นะครับแล้วให้ดูความเงาเลยให้ดูรถนิดนึงไป เดินไปดูความเงาของรถนิดนึงนะครับ คราวนี้บอกเลยครับว่าเงามากพี่ เนี่ยผมนะไอ้ให้ดูเลย โอ้โหวันนี้เงียบนิดหนึ่งนะ นะครับ
นิสสันมาร์ชมีไหมคะพี่ป๊อป
nissan March ใช่ไหมครับถ้า Nissan March นะครับน่าจะดาวอยู่ที่สี่บาทผ่อน สี่พัน กว่านะ
โอ้ราคาดีมากเลยนะคะสนใจก็
โอเคนะครับ ใช่ครับผมนะแต่นี้ก็
add ไลน์มาที่ แอท พี โอ พี เค เค เลยนะคะ
เนี่ยให้ดูภายในครับ นี่รถยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับผมนะนี่รถกำลัง ค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับ สวยพี่คันนี้นะครับแล้วก็ใครที่แบบว่าเฮ้ย พี่ไอติมครับรถพี่ไอติมเรียบร้อยแล้วนะ กำลังขัดสีชวีวันอยู่นะโคตรสวยเลยพี่ไอติมเป็นไงบอกแล้วซื้อรถกับน้องไม่ผิดหวังนะครับให้ดูห้องเครื่องดิ ตัวนี้ของพี่ไอติมนะครับดาวห้าบาทผ่อน ห้าพัน กว่าครับผมให้ห้าคนนะใครอยากได้เงื่อนไขนี้เหมือนที่บอกนะครับกดเลขห้าแชร์ห้ากลุ่มหัวใจรัวเอาไปเลยครับดาวห้าบาทผ่อน
ห้าพันกว่าบาทค่ะ
แต่อย่าลืมพี่พิมพ์คำว่าไอติมเข้ามาด้วยนะครับนะ
อยากได้กระบะตอนเดียวสี่คูณสี่มีไหมคะ
มีครับกระบะตอนเดียวสี่คูณสี่มีนะโอ้โห
ยะลาซื้อได้ไหมตอบคอมเมนต์ของพี่คนนี้นะคะซื้อได้ค่ะ
ซื้อได้ก็แค่นี้อยู่อยู่ยะลานะครับอยู่สามจังหวัดชายแดนใต้เหมือนกันไปออกที่อื่นต้องใช้คนค้ำนะครับเอกสารวุ่นวายนะมาหาผมไม่ต้องค้ำแล้วใช้แค่บัตรใบเดียวนะครับจะสะดุดอะไรขนาดนั้น สะดุดอยู่เนี่ยมองอยู่ใกล้ๆนี่แหละเด้อ Trailblazer ก็ผ่านแล้วนะครับตัวนี้ก็กำลังทำอยู่อ่าซิตี้ก็เรียบร้อยแล้วนะมีอะไรนะ มิวเซเว่นโคตรสวยกับอเวนเอ้านี่ไงอเวนซ่าบอกพี่เขาไปดูสาขาใหญ่ซะงั้น
อ่า
นะผมนะสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับพี่
สนใจครับต้องติดต่อยังไงครับ
ก็ add ไลน์เข้ามาได้ที่
at popkk ค่ะ
นะครับหรือคลิกลิงก์ข้างล่างเข้ามาได้เลยนะครับผมนะโอเคครับนี่ยาริสตัวนี้ก็โคตรสวยครับให้ดู มีสีขาวเข้ามาอีกคันหนึ่งนะตัว E เหมือนกันแต่งเหมือนกันลงแม็กเหมือนกันนะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับแล้วเดี๋ยวตัวนี้ผมเปลี่ยนฟิล์มให้รอบคันด้วยนะ นี่ซื้อ
สองร้อยคนดูแล้วค่ะ
สวัสดีสองร้อยคนดูครับค่อยๆปั้นนะครับ ค่อยๆเป็นไปพี่เป็นไงยาริสน้องสวยไหม โคตรได้ผมบอกเลยโคตรได้ป้ายแดงนะตัวนี้ประมาณหกแสนกว่าบาทเกือบเจ็ดแสนนะวันนี้เราขายครึ่งหนึ่งเท่าไหร่ครับ
หกแสนกว่าบาทขายครึ่งหนึ่งนะคะขายอยู่ที่สามแสนกว่าบาทค่ะ
อย่า เป็นไงพี่นะโคตรได้ผมบอกแล้วนะ
ราคาดีมากเลยนะคะสนใจ
ตัวนี้นะป้ายแดงพี่กำเงินไปประมาณแสนห้าผ่อน ห้าหกพันนะแต่วันนี้ผมให้พี่กำมาแค่หกบาทผ่อน
หกพันกว่าบาทค่ะ
แค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวกลับมากับ Toyota Yaris ตัวนี้เป็นเบาะหนังด้วยนะครับให้ดูภายในหน่อยเฮ้ยภายในได้ด้วยนะ
ผ่อนกี่ปีครับ
ฮะ
ผ่อนกี่ปีครับ
อ่าหกเจ็ดปีครับประมาณนี้ครับพี่เบาะหนังนะครับโคตรสวยครับพี่ให้ดูให้ดูอีกนะ เหมือนที่บอกนะครับใครที่ดูอยู่หรอกโอ้โห มีคนซื้อแน่นอนนะครับแบบว่าเฮ้ยเรายังไม่ถูกใจเรายังไม่อยากได้เราเข้ามาดูก่อนนะครับไม่เป็นไร พี่แชร์ไปเลยแชร์ให้คนมาซื้อนะครับพี่เอาไปหมื่นหนึ่งนะล่าสุดวันนี้ก็มีคนแนะนำมาซื้อสดอีกแล้วนะครับก็ได้อยู่ดีได้เงินหมื่นนะแค่ดูเฉยๆก็ได้เงินหมื่นนะครับบอกเลยว่าคุ้มค่ามากไปเดี๋ยวผมจะพาดูรีวิวสี่ประตูนะครับ นี่ เริ่มจาก Ford Ranger เลยใครชอบ Ford Ranger ครับพิมพ์คำว่าชอบเข้ามาเลยนะผมบอกเลยว่าคุ้มมากกับ Ford Ranger ตัวนี้นะครับ แล้วล่าสุดเพิ่งมีเข้ามาใหม่อีกหลายคันเลยนะสำหรับ Ford Ranger นะครับแล้วตัวนี้เป็นตัวเกียร์ออโต้ด้วย ดาวเจ็ดบาทผ่อน
เจ็ดพันกว่าบาทค่ะ
ใครอยากได้นะผมนะจัดเลย ย้ำนะครับดาวเจ็ดบาทต้องลูกค้าเครดิตดีเท่านั้นนะครับผมไม่มีเครดิตต้องใช้เงินดาวนะอ่ะให้ดูรอบคันกับคันนี้นี่นะครับนี่คือ Ford Ranger ตัว เอ็กซ์ แอล ที นะครับหรือตัวบอกง่ายๆเลยว่าตัวท็อปอ่ะของรุ่น Ranger ที่ไม่เหมารวม Wildtrak หรือว่า Raptor นะครับนะตัวนี้บอกเลยว่าสวยมากนะครับผมดูครับยางแบบออฟโรดมาให้ด้วยนะวันนี้อาจจะก้มไม่ค่อยได้นะพี่นี่ครับสัญลักษณ์ชัดเจน สองจุดสอง หก ออโต้นะครับกระจกมาพร้อมไฟเลี้ยวอยู่แล้วบ่งบอกถึงตัวท็อปอยู่แล้วมือจับแบบโครเมียมนะครับผมนะบันไดแบบนี่ครับเหล็กๆสวยๆเลยตัวนี้เน้นเดิมๆนะครับแบบว่าสวยๆแบบเรียบๆให้ดู ตัวนี้มีจอนะครับมีกล้องมีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะโอ้โหแถมหลายอย่างมากนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนิดนึงกับการบรรทุกของเขานะครับ เป็นไงโอ้โหตอนแรกนึกว่างู นี่สวย สวยมากพี่นะ ใครอยากได้เหมือนที่บอกครับคันนี้กดเลขเจ็ดระวังมือ
แชร์เจ็ดกลุ่มหัวใจรัวๆมาเลยค่ะ
โอนจองมาเลยนะพี่นะปกติคันนี้ป้ายแดงแปดกับเก้าแสนนะเหมือนที่บอกนะผมขายห้าแสนกว่าบาทแต่เหมือนที่บอกจองหนึ่งหมื่นแรก
หนึ่งแสนบาทค่ะ
เหลือเพียงสี่แสนกว่าบาทเท่านั้นพี่
ใช่โปรโมชั่นนี้เลยแค่เจ็ดวันใช่ไหม
ดาวเจ็ดบาท ผ่อน เจ็ดพัน นะครับด่วนเลย เดี๋ยวให้ดูในเรื่องของภายในด้านหลังนิดนึงครับ มานะครับสำหรับใครที่อยากได้รถเหมือนพี่ไอติมนะครับพิมพ์คำว่าไอติมเข้ามาเดี๋ยวผมพาไปดูอีกคันหนึ่งนะได้เหมือนแกเลยดาวห้าบาทผ่อน ห้าพัน นะครับอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องใช้คนค้ำและใช้แค่บัตรใบเดียวด้วยใครอยากได้เงินเงื่อนไขเหมือนพี่ไอติมผมให้ห้าคนเท่านั้นนะกดเลขห้าแชร์ห้ากลุ่มหัวใจรัวๆไว้เลยนะครับเดี๋ยวจัดให้วันนี้
ขอดูกระบะตอนเดียวหน่อยค่ะ จะมาขอนแก่นพรุ่งนี้จะแวะดู
อ่าอย่าลืมนะครับถ้าลูกค้าเข้ามาขอนแก่นอยากให้ทีมงานป๊อปอายดูแลหรือป๊อปอายดูแลเป็นงานส่วนตัวนะครับอ่าเข้ามาแล้วบอกว่านัดป๊อปอายไว้นะครับพูดอย่างนี้เลยว่านัดป๊อปอายไว้หรือบอกมาหาป๊อปอายนะอันนี้ผมอยู่สาขาสองนะครับอยู่ตรงสี่แยกมอภาคครับพี่นะครับผมนะตรงนี้แหละ ถ้าเข้ามาเข้ามาดูได้อ่ะเดี๋ยวลองขึ้นไปนั่งดูครับน้องว่าเป็นไงนะครับสี่ประตูสมัยก่อนนะครับนี่ สบายไหม
สบายค่ะ
ได้อยู่นะผมบอกเลย
อ่า
นะครับ โอเคนะครับผมก็ถือว่าได้อยู่นะสี่ประตูนะครับแล้วเป็นออโต้ด้วยเอาง่ายดีกว่าซื้อเก๋ง
นอนแล้ว สบาย
สำหรับคนที่ได้คนคงคนของนะครับตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับแล้วดูในเรื่องของด้านหน้านะครับผม อ่ะนะครับกุญแจก็จะเป็นอย่างนี้เลย นี่ครับกุญแจอย่างนี้เลยเอาให้เบิ้งกุญแจก่อนนี่นะจ๊ะ มา สี่ประตูออโต้ครับไมล์หนึ่งแสนพี่บอกเลยนะไมล์น้อยมากให้ดูครับไมล์น้อยมาก นี่ทำไมต้องถือสองเครื่องทำไมไม่ถือเครื่องเดียว ฮะ อ๋อเผินหลุดแหมเป็นคนดีนะครับผมนะ นี่ครับตัวนี้มีจอมาให้ด้วยแล้วมีกล้องถอยหลังด้วย นี่ไง เฮ้ให้ให้ดูกล้องถอยหลังหน่อยดิ นะ โคตรได้ครับคันนี้บอกเลยเชื่อมต่อบนตรงบลูทูธได้นะครับผมนะใครสนใจคันนี้เหมือนที่ผมบอกนะดาวเจ็ดบาทผ่อนเจ็ดพันกว่านี่คือคุ้มมากพี่แล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์มาให้อีกนะครับเบาะหนังเกียร์ออโต้ด่วนเลยผมให้นะครับเจ็ดคนเท่านั้นนะครับใครที่กดเลขเจ็ดแชร์เจ็ดกลุ่มหัวใจรัวเอาไปก่อนเลยนะครับกับ Ford Ranger สี่ประตูตัวนี้นะครับเป็นตัวเกียร์ออโต้ด้วยนะ อ่าเดี๋ยวให้ดูรอบคันรอบสุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะไปกับคันอื่นแล้วนะใครที่อยากได้รถเหมือนพี่ไอติมนะครับพิมพ์ว่าพี่ไอติมเข้ามาเลยครับใช้แค่บัตรใบเดียวออกรถได้แถมดาวห้าบาทผ่อน
ห้าพันกว่าบาทเท่านั้นค่ะ
นะครับเดี๋ยวจะพาไปแล้วแต่คันนี้เหมือนที่บอกนะ Ford Ranger อันนี้ยังไม่ล้างยังสวยขนาดนี้นะถ้าล้างแล้วบอกเลยว่าโคตรสวยพี่นะครับผม สวยมากคันนี้นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูอีกคันหนึ่งครับพี่คันนี้ก็สวยเหมือนกัน นี่ ซี ห้า กับนาวาร่าสี่ประตูนะครับก็ยังอยู่อยู่นะแล้วตัวนี้แต่งหนักจัดเต็มด้วยนะครับตัวนี้แต่งหนักจัดเต็มด้วยให้ดูเลยพี่ สวยมากนะครับผม เดิมจากโรงงานนะตัวนี้ รถใหญ่วิ่งเยอะเนาะ
ใช่
ผมมี ดีแม็ก สี่ประตูด้วยนะครับ เป็นไง ล้อนะครับสวยๆเลยตัวนี้ลงแม็กมาให้ด้วยนะครับผมให้ดู อันนี้เป็นตัวโฉมใหม่ล่าสุดหน้าห้างเลยนะครับ นี่นะครับมี นะ อ่ามา พิมพ์คำว่าไอติมเข้ามา เดี๋ยวไปนึงนะครับ เสียงมันดังเหมือนกันนะเนี่ยนะ โอเคนะครับมานี่เลยครับพี่กับนี่ครับไอติมเป็นไงมีใครอยากได้ไหมครับพี่กับกระบะ ดาวห้าบาทผ่อน
ห้าพันกว่าบาทค่ะ
ใครอยากได้พิมพ์ไอติมเข้ามาเลยพี่ไอติมอยู่ไหมครับผมมั่นใจพี่ดูผมทุกไลฟ์เลยนะขอบคุณลูกพี่มากเลยนะครับไปเดี๋ยวลองให้ดูหน่อยว่าข้างหลังนั่งสบายไหมนะครับนี่นะเดี๋ยวลองขึ้นเข้าไปดูครับ น้ำชา อ่ะไปพี่นี่ครับ ถือว่าได้อยู่นะพี่โอ้โหกระบะดาวห้าบาทผ่อน
โอ้ยสบายแล้วก็กว้างมากเลยค่ะ
ห้าพัน กว่าพี่ใครอยากได้นะครับพิมพ์คำว่าจองได้เลยนะเหลือคันสุดท้ายแล้วด้วยนะครับกับคันนี้นะครับผมด้านหลังเป็นไงบ้างครับ
สบายมาก ดูพี่ไอติมมานะคะสบายแล้วก็กว้างมากเลยค่ะเล็กรูมก็คือแบบกว้าง
ฮะแล้วพี่ดูนะพื้นที่บนหัวมันเหลือเยอะมากเลย เห็นไหม นะครับนี่แหละข้อดีของรถมือสองพี่ถามว่าถ้าสี่ประตูนะทุกวันนี้ไม่มีคันไหนแน่นอนดาวห้าบาทผ่อนห้าพันป้ายแดงนะผมเลยจัดมาให้ลูกค้าแบบว่าเฮ้ยได้สัมผัสกันว่าไง มันย้อนแสงใช่ไหม
นาวาร่าเท่าไหร่ครับ
นาวาร่าเหรอครับ คันนี้ป้ายแดงประมาณเก้าแสนใช่ไหม ใครอยากได้วันนี้ผมให้ห้าแสนกว่าบาทไป
อ๋อ
จริง ป้ายแดงกำเงินไปสองแสนผ่อนเป็นหมื่นนะ วันนี้เราให้กำเงินมาเท่าไหร่
ห้าบาท
เอองวดไม่ถึงหมื่นไปพี่ไปนะครับใครอยากได้ครับ สวยๆเลยนะตัวนี้สวยมากนะครับให้ดูดิ
มาแล้วก็
แมทแมท liner คือไม่มีการใช้งานเลยนะโอ้โหป๊อปเจ็บหลังอะนะครับผม
เท่มากอะ ดุมากนะคะ
ลำบากนิดนึงวันนี้ นี่ครับ
เทเลเบเซอร์อ๋อเทเลเบเซอร์มีอีกไหมคะ
Trailblazer มีอีกไหม อ่าผมหาก่อนถ้าจะเอาก่อนปีใหม่ผมมีอีกสี่คันนะครับเดี๋ยวระบุสีมาเลยแต่ส่วนมากสีน้ำตาลเยอะนะก็เดี๋ยวจัดให้นะครับ Trailblazer Trailblazer เนาะป้ายแดงประมาณล้านสี่วันนี้ผมให้สี่แสนกว่าคิดดูเอาแล้วกันนะรถเจ็ดที่นั่งนะครับสายใหญ่เลยเครื่องดีเซลด้วย ไม่ว่าจะเป็นเอางี้ดีกว่าผมให้สี่คน มิตซูปาเจโร่นะครับ มิวเซเว่นแล้วก็ Trailblazer นะครับของแบรนด์เชฟเนาะก็สามตัวนี้ ผมให้อ่าผมให้สามคนแล้วกัน ชอบตัวไหนกดเลขสามแชร์ตามปุ่มหัวใจรัวๆมาเดี๋ยววันนี้พาไปดูนะครับผมนะ
ออโต้ไหมครับ
ข้างไหนครับ
อันนี้ครับ
นาวาร่าเป็นเกียร์ธรรมดาพี่แต่ออโต้ก็หาให้ได้ราคาก็จะเบียดเบียดกันนิดนึงอาจจะเป็นหกแสนนิดๆนะสำหรับเกียร์ออโต้นะพี่นะ
รถพี่ไอติมเกียร์อะไรคะ
รถพี่เตรียมเกียร์ธรรมดาครับ ทำไมอยากได้เกียร์ออโต้เหรอหรือว่ายังไงนะครับอันนี้ก็เป็น ซี เอ็กซ์ห้า
อ๋อเบาะสวยมากเลยนะคะ
นะครับ หรือว่า ซี เอ็กซ์ ไฟว์ นั่นเองนะครับพี่ สวยๆเลย นี่นะครับสวยๆเลยครับพี่ อ่ะให้ดูครับ ภายในนะครับจะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับคุณลูกค้า นี่ครับสวยเลยนะตัวนี้ โอ้โห สวยเลย โอ้โหนะโอเคครับพี่ด้านหน้านะจะเป็นแบบว่าโปรเจคเตอร์ครับตัวนี้ให้ดูเลย ตัวนี้ราคาป้ายแดงอยู่ประมาณล้านสี่เกือบล้านห้าเลยนะตอนนี้แต่เหมือนที่บอกนะครับซื้อรถกับเรา save ไปประมาณล้านหนึ่งเหลือเพียงห้าแสนกว่าบาทแค่นั้นเองนะครับตอนนี้ ซี เอ็กซ์ ห้า ของเรานะบอกเลยว่าสวยมากนะครับผมใครที่กำลังมองหา ซี เอ็กซ์ ห้า อยู่ตัวนี้น่าจะ work กับลูกค้ามากนะครับก็เหมือนกันนะ ซี เอ็กซ์ ห้า ซี อาร์ วี นะครับพวกนี้ผมขายในราคาเริ่มต้น ห้าแสนกว่าบาททุกคันนะครับใครที่สนใจก็กดเลขห้าแชร์ห้ากลุ่มหัวใจรัวๆแล้วก็ add ไลน์คลิกลิงก์เข้ามาได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน รถตู้เหรอ รถตู้ปีสิบเก้าครับพี่ ไม่ไม่หลักพันนะคันนั้นอ่ะนะครับใช่ใช่มันจะมีรถตู้คันหนึ่งนะ
isuzu สี่ประตูราคาเท่าไหร่ครับ
ประมาณหกแสนนิดๆนะครับมันเป็นปียี่สิบเอ็ดเลยนะครับถ้า isuzu เราถูกก็
ใหม่มากค่ะ
สี่ประตูมีหลายคันนะครับเดี๋ยวลูกค้าลอง add ไลน์เข้ามาดูเนาะ อ่ะโอเคนะครับผม ส่วน Fortuner ตอนนี้ยังเหลืออีกคันหนึ่งนะครับป้ายแดงอยู่มาล้านสี่นะเราขายครึ่งหนึ่ง
เจ็ดแสนกว่าบาทเท่านั้น้ค่ะ
เอ ยคิดทันอยู่นะเจ็ดแสนกว่าบาทครับพี่ใครอยากได้เหมือนที่บอกนะ กดเลขเจ็ดแชร์จากกลุ่มหัวใจรัวมาก็มีคันนี้กับอีกคันหนึงเป็นตัว ที อาร์ ดี แต่ง ที อาร์ ดี มาเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับตัวนั้นก็คุ้มค่าเหมือนกันนะครับแล้วก็พวกเนี้ยเห็นบอกว่าป้ายแดงดาวสองแสนบาทสองหมื่น ผมให้พี่ดาวแค่ สองบาทแล้วกันงวดประมาณหมื่นสามหมื่นสี่ประมาณนี้นะครับเอาไปเลยสำหรับ Fortuner นะครับเดี๋ยวให้ดูภายในนิดนึง นะครับสวยพี่บอกเลย สวยมาก
กว้างมากนะคะแล้วก็ เบาะสวยมาก
นะครับตอนแรกนึกว่ารถอ่ะจะเยอะนะ รถขายเกลี้ยงนะครับตอนนี้นะ
ใช
มี่ใครสนใจฟอร์ดหน้าใหม่ล่าสุดไหมครับ ถ้าใครสนใจนะแคป ถ้าสี่ประตูผมให้แต่วันนี้ ผมให้แคปสี่แสนกว่าบาทเหมือนกันตัวนี้ตัวใหม่ๆเลยนะพี่ใครสนใจบอกได้นะสำหรับ Ford Ranger ของเรานะครับผมนะอาจจะมาผิดเวลาต่อไปอาจจะต้องมาตอนเที่ยงละตอนนี้คนอาจจะทำงานกันด้วยนะครับวันพุธด้วยนะจ๊ะ อ่ะ ซี อาร์ วี ครับขับสี่ตัวนี้นะ ลูกค้าจะต้องเปลี่ยนมาเป็น
สวัสดีสองร้อยสี่สิบห้าคนดูด้วยนะคะ
สวัสดีครับอันนี้ก็เป็น ซี อาร์ วี นะพี่ โคตรสวยเลย นี่นะครับ ซี อาร์ วี สวยมากนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาในเรื่องของรถตรงนี้กันบ้าง นี่ไงมีคนหามีคนถามหาว่าอยากได้ตอนเดียวขับสี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่เลยครับ
อ๋อ
มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อพี่บอกมา
สนใจรุ่นไหนบอกได้เลยนะคะ
น้องหาให้ได้หมดทุกรุ่น นี่ครับ เป็นไง นี่ ขับสี่เลยจ้ะ สวยๆครับ
ลองขึ้นไปนั่งไหมคะพี่ป๊อป
นี่เดี๋ยวให้ดูภายในก่อนอ่าเห็นไหมจะมีตัวปุ่มขับสี่ตรงนี้นะ นี่ครับตัวนี้มีนะพี่ สี่แสนกว่าบาทพอไม่อยู่แสนนิดๆนะครับตัวนี้นะ สภาพบอกเลยว่าเนียบอยู่เลยนะครับข้างหลังเหมือนไม่ได้บรรทุกอะไรมากมายนะครับตัวนี้นะรถเดิมๆนะครับ คันนี้ขับสี่ เห็นบอกว่าอยากได้หามาให้แล้วนะครับใครที่สนใจคันนี้ก็พิมพ์คูณสี่มาแล้วกัน ก็ขายแค่สี่แสนกว่าบาทพอนะครับสำหรับตัวนี้นะจ๊ะอ่ะนะครับเดี๋ยวผมจะพาดูอีกตัวหนึ่งก็คือยาริสนะเดี๋ยวฝากไปดูตัวหน่อย เออมา ยาริสกับพี่เดี๋ยวผมจัดให้เลย โอ้โห ไททันพี่มารีแกสวยดิเลย นี่นะครับ ให้ดูดิ เป็นไง
ผ่อนเท่าไหร่คะสี่ สี่คูณสี่ผ่อนเท่าไหร่คะ
ฮะ น่าจะ แปดพัน กว่าบาทประมาณนี้ผ่อนแค่ แปดพัน กว่าบาทนะพี่ผมพูดเลย ดอกเบี้ยอ่าดอกเบี้ยเริ่มต้นถ้าดาวเท่าป้ายแดง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะ นะครับผม ท้ายเลยเจ๊ อนุมัติแล้วนะ น่าจะพรุ่งนี้ไหม เงื่อนไขเดิมแหม ได้อยู่แล้วมั้งนะครับ นี่สวยๆครับสวยๆโคตรสวยนะตัวนี้ดาว ได้ครับเข้ามาเลยครับอย่าลืมบอกมาหาป๊อปอายนะครับผมนะบอกว่านัดป๊อปอายไว้นะครับ โคตรสวยผมบอกแล้วพี่ใครอยากได้ด่วนนะพี่ดาวห้าบาทผ่อน ห้าพัน ครับตัวนี้ อ้าวนะครับพอจะปิดปุ๊บคนเพิ่มนะจ๊ะ ไอ้หัวหน้าขอกุญแจคันนี้นะ รบกวนหน่อยนะครับผมไปพี่ต่อไปเดี๋ยวผมพามาดูยาริสละอ่ะเดี๋ยวสลับกันถือบ้างนะครับคนละสิบห้านาที ไป เผื่อมุมกล้องใครได้กว่ากัน <laughs> เฮ้ยส่วนเอาติดตัวนี้เอาเอาเอาติดด้วยพี่เอาติดด้วยลืมบอกอะไรนะ สวัสดีสองร้อยแปดสิบคนดูครับ
สองร้อยแปดสิบแล้วครับ
นะเห็นไหมพอเขาจับปุ๊บคนเพิ่มคือยังไงปิงปอง
เกี่ยวปะ
นะครับ
เวลามันนานต้องใช้เวลา
โอ้โหต้องใช้เวลาเอ้าปิงปองลองเข้าไปนั่งดูน้องรักไปนะครับดูครับสำหรับตัวนี้นะพี่
เดี๋ยวเขาไปนั่ง อืม
โคตรได้ยาริสเดี๋ยวลองถอยออกมาให้ลูกค้านิดนึงขอบคุณมากครับพี่และใครที่กำลังมองหาเอาติดนะครับเดี๋ยววันนี้จัดให้แบบเป็นพิเศษเลยสำหรับตัวต้าเอาติดนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถอยรถนิดนึง อะไรนะ
โบด่างแรกดาวครับ ตายแล้ว
อ่ามา เฮ้ยคันนี้ อ่าคันนี้นะพี่
ได้โปรดักแลกดาวนะคะ
ให้ดูครับโตต้ายาริสนะ สีแดงโคตรสวยครับพี่คันนี้ ป้ายแดงอยู่ประมาณหกแสนนะ วันนี้ผมขายแค่สามแสนกว่าบาทพอพี่ แถมดาวแค่หกบาทผ่อน
หกพันกว่าบาทครับ
แล้วก็ไม่หกหมื่นนะตัวนี้โคตรได้เลยใครอยากได้กดเลขหกหกหกมานะครับแล้วดูดิ
หกหกหก
ป้ายทะเบียนลงท้ายด้วยเลขหกด้วยนะครับพี่สวยมากย้อนแสงไหม อันนี้รถยังไม่ล้างนะถ้าล้างแล้วโคตรสวยเลยมีสองสีนะครับสีขาวแล้วก็สี
แดง
เออนะครับถ้าบอกสีดำก็ แต่ที่มันก็โชว์อยู่นะแต่นี้สวยมากนะครับลงแม็กสเกิร์ตแล้วคันน้องจัดให้แล้วใช้เงินแค่หกบาทเอาไปเลยครับพี่งวด หกพัน กว่าบาทนะ ได้เลย นะครับ นี่สวยๆนะเดี๋ยวเสร็จจากคันนี้เดี๋ยวให้ดูกับเอาติดครับพี่ โคตรได้อะคันนี้สวยจริงๆยาริสนะ พี่ไปพี่ไปก็ใช้รุ่นนี้ใช่ไหม พี่ไปไปออกรถแสนห้าผ่อนเจ็ดพันกว่าบาท แต่วันนี้พี่เก็บเงินแสนมาเลยใช้แค่หกบาทผ่อน
หกพันกว่าบาทครับ
เลขไม่หกหมื่นนะครับวิ่งน้อยขนาดนี้หายากนะ
อืม
รถสวยขนาดนี้นะครับแล้วก็เหมือนที่บอกนะถ้าลูกค้าเอาแสนห้ามาดาวนะครับงวดจะเหลืออยู่ที่ประมาณ สี่พันกว่าบาท ประมาณนี้เป็นไงคุ้มไหม
คุ้ม
สี่พันกว่าบาทนะพี่บอกเลยว่าคุ้มมากนะครับกับตัวนี้นะ
สี่ประตูออโต้มีรุ่นไหนบ้างครับ
สี่ประตูออโต้มีรุ่นไหนบ้างมีทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Toyota isuzu โอ้โห Mazda Ford Mitsu มีหมดเลยแล้วล่าสุดผมมี Mitsu Titan ตัวล่าสุดด้วยนะใครสนใจบอกได้นะครับแล้วคันต่อไปโอ้โห ให้ดูครับพี่บริษัทของเราครับ นี่
อ๋อคือ
งาน custom เป็นไง
<laughs> มาดูข้างในก่อน
<laughs>
<laughs> ตากล้อง ตากล้องดูภายในหน่อยค่ะ
นะ นี่นะครับเป็นไงคือของเรานะครับซื้อรถกับเราสบายใจได้ครับเหมือนที่เห็นเลย
นั่งตังขับนะครับเอาพี่ป๊อปขึ้นไปนั่ง
นี่ <laughs> โอ้โหก็คือเราเช็คให้หมดนะครับทุกสายไฟทุกจุดคือสบายใจได้ซื้อรถกับเรานะครับเพราะว่าเหมือนที่บอกนะเราการันตีนะครับว่ารถเราไม่มี ชนหนัก
จมน้ำ
ย้อมแมว
พลิกคว่ำ
ไฟไหม้
กลับไม่
เออนะครับแล้วถ้ามีอ่ะ
ถ้ามียินดีซื้อคืนครับ
นะครับตามนั้นเลยนะพี่นะนี่โทรศัพท์ใครเนี่ย นะครับ มาเดี๋ยวผมพาดูรถข้างหลังแซมแซมอีกนิดนึงละนะครับแล้วลูกค้าที่ซื้อรถกับเราไปนะครับเรามีบริการขัดเคลือบเงาให้ด้วยเดี๋ยวให้ดูครับมือขัดระดับหนึ่งของเรา
อืม
นี่พี่ไป นี่ครับอันนี้อ่าเนททำเรื่องนะครับน่าจะรออนุมัติเร็วๆนี้เลยนะ นี่ครับสวยๆเลยครับพี่กับ Honda City นะ โคตรสวยอ่ะผมบอกเลยนะครับมามาดูทางนี้กัน อันนี้
Honda Civic มีไหมครับ
Honda Civic มีนะครับ แถมดาวเริ่มต้นแค่ ห้า บาทผ่อน
ห้าพันกว่าบาทค่ะ
ห้า ปีด้วยครับพี่ Honda Civic นะ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผมนะ อันนี้ City ของใครเนี่ย
Camry
อันนี้ City ตัวตัวนี้เลยนะเนี่ย อันนี้รถรถลูกค้าหรือรถเราเนี่ย วันนี้ลูกค้าละ อันนี้รถลูกค้าแล้วนะครับผมนะ แล้วนี่ครับผมอยากให้ดูตัวนี้พี่ ตัวนี้เนี่ยไฮไลท์จริง มิวเซเว่นรถเจ็ดที่นั่งครับ โคตรสวยพี่ มีสองคันนะ ใครอยากได้นะครับ มีสองคันเท่านั้นนะครับสำหรับมิวเซเว่น ป้ายแดงล้านกว่าบาทเลยนะ แต่วันนี้เราขายครึ่งหนึ่งของร้านคือ
ห้าแสนกว่าบาท
เอ้ยนะครับ ถือว่าได้นะ แล้วยังไม่พอนะครับ ตอนนี้เรามีโปรอะไร
ด่างแลกดาวค่ะ จองหนึ่งหมื่นแลกไปเลยหนึ่งแสน
เหลือเท่าไหร่
สี่แสนกว่าบาท
เออ ได้อยู่นะครับเอารถล็อกนะครับผมนะ ตัวนี้ใครอยากได้นะครับ ก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาได้นะครับผมนะสำหรับรถตัวนี้เนาะ แล้วก็มีอเวนซ่าด้วยนะครับ นี่อเวนซ่าก็สวยนะครับ สวยมาก เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับ ตอนนี้กี่คนดูแล้ว โอเคนะครับ วันนี้น่าจะมาช้าไปนะครับ
แจ๊ดแจ๊ด
ต้องขอโทษลูกค้านิดนึงนะครับผมนะ
แจ๊ดใช่ไหมเนี่ย
ใช่ อันนี้เป็น Honda Jazz นะครับ
ใช่ ลูกค้าลูกค้าขอดูแจ๊ดพอดี
ก็แจ๊สเรามีหลายคันนะครับ ถ้าแจ๊สของผมผ่อนเริ่มต้นนะครับ อยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะ เป็นตัวหน้านี้เลยนะครับ เป็นตัวหน้านี้เลย ใครที่อยากได้นะ ก็มีทั้งตัวปัจจุบัน แล้วก็ตัวหน้านี้นะครับ เริ่มต้นที่ เจ็ดพัน กว่าบาท แถมดาวแค่
เจ็ดบาท
แค่นั้นเองนะครับนะ โอเคครับยังไงนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะมาเจอกันอีกทีช่วงเย็นนะครับผมนะ ก็เหมือนเดิมครับ ใครที่สนใจโปรโมชั่นจอง
ด่างแลกดาวจองหนึ่งหมื่นแลกหนึ่งแสนค่ะ
นะครับก็พิมพ์ว่าปิงปองจัดให้นะครับ หรือพิมพ์ว่านี่อ่ะให้น้องเขานิดนึง นะครับ นี่นะ ก็จะมีสองคนนี้แหละตอบลูกค้านะ
สวัสดีค่ะน้ำชาสามเหลี่ยมออโต้นะคะ
ก็พิมพ์คำว่าอะไรครับ
น้ำชาจัดให้ค่ะ
นะครับ ก็เลือกเลยครับ อยากให้ใครดูแลนะ ก็พิมพ์เข้ามานะครับ แล้วก็อ่า แชร์รัวๆหัวใจรัวๆให้เป็นกำลังใจน้องเขาเนาะ แล้วก็แคปหน้าจอนะครับ แล้วก็ add ไลน์เข้ามาได้ที่
at popkk ค่ะ
นะครับ หรือคลิกลิงก์เข้ามาก็ได้นะพี่เนาะ ก็จะมีเจ้าที่ตอบนะครับ หรือใครที่เหมือนเมื่อวานใช่ไหม Xpander จองเข้ามาใช่ไหม
ใช่
หรือใครที่แบบว่าเฮ้ยอยากได้รถเลยจองเข้ามาเลยเดี๋ยวผมจัดโปรเอง เหมือนพี่ไอติมเอยนะครับ หรือเหมือน Ford Ranger เอยที่ผมแบบว่าจัดโปรนะครับพิเศษให้แล้วก็ให้เงื่อนไขพิเศษเลยนะครับ
อืม
เหมือน ซี อาร์ วี อย่างเงี้ย ป้ายแดงประมาณล้านห้าปกติขายหกเจ็ดแสนผมก็ช่วยเหลือห้าแสนกว่าบาทนะครับ ลูกค้าจากเชียงใหม่ก็มาเอากับผมเนาะยังไงนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับ เหมือนเดิมครับ เลือกคุณภาพ
เลือกความคุ้มค่าเลือกสามเหลี่ยมออโต้ค่ะ
สวัสดีครับ